พระเยซูยังทรงพระชนอยู่ พระองค์เป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ลงมาสวมสภาพมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว เพื่อตายไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำดีได้ตลอดเวลานะคะ บุญส่วนบุญ บาปส่วนบาป ฆ่าปลาหนึ่งตัวปล่อยปลาร้อยตัว ปลาตัวที่ฆ่าก็ไม่สามารถฟื้นได้นะคะ ถ้าเราต้องใช้กำลังพึ่งพาตนเอง เราก็ไม่สามารถไปที่ชอบที่ชอบได้หลังจากโลกนี้นะคะ เราก็ต้องไปชดใช้กรรม แต่วันนี้พระองค์ไม่ได้อยากให้ท่านต้องพินาศตกลงไปในบึงไฟนรก หรือต้องไปชดใช้กรรมเลยแม้แต่คนเดียว พระองค์ประสงค์ให้เรากลับใจใหม่ แล้วเชื่อวางใจในข่าวประเสริฐนี้นะคะ พระเจ้าทรงพระชน พระองค์ฟื้นจากความตายในวันที่สาม มีชัยชนะเหนือความบาปและความตาย ผู้ที่เข้ามาเชื่อวางใจในองค์จอมเจ้านายในพระเยซูผู้ไถ่บาป ท่านก็จะรอด ความรอดเป็นของประทาน เป็นพระคุณที่เราได้รับฟรีๆ ผ่านทางไม้กางเขนนะคะ เรารอดด้วยความเชื่อ เราไม่ได้รอดด้วยความดี เพราะความดีของเราเปรียบเหมือนผ้าคีริ้วในพระคัมภีร์ได้บอกไว้ ไม่มีใครที่จะบริสุทธิ์และสะอาด นะคะ แม้เราจะถือศีลปฏิบัติธรรม แต่ความคิดเรายังสกปรกอยู่ พระเจ้าทรงรู้ พระเจ้าทรงทอดพระเนตรถึงจิตใจและหัวใจและความคิดของเรา วันนี้อยากให้ท่านทุกคนที่ได้ยินเสียงนี้นะคะ นี่คือข่าวดีข่าวประเสริฐ อยากให้พี่น้องรับรู้ว่าพระเจ้ารักท่าน พระเจ้ามาตายเพื่อท่าน วันนี้เรามานมัสการริมทะเล เพราะว่า เราก็อยากนำความรอดมาให้พี่น้องด้วยก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ อยากให้ท่านลองชิมพระเจ้าดู แล้วจะรู้ว่าพระองค์ประเสริฐและแสนดี พระเจ้าบอกว่าลองชิมเราดูนะคะ ลองอธิษฐานดูพี่น้อง ลองขอพรพระเยซูดู วันนี้หากใครยังไม่ได้สัมผัสความรักของพระเจ้าเหมือนที่เราได้รับนะคะ ลองกลับไปอธิษฐานทุกเรื่องเลยพี่น้อง พี่น้องจะมีปัญหาใดๆในชีวิต ขอพรพระเยซูได้นะคะ ไม่ต้องขอพรพระใด พระเจ้าผู้นี้นะคะ ยังทรงพระชน พระเจ้าทอดพระเนตรที่จิตใจ เอาหัวใจที่แตกสลายของท่าน หัวใจที่หมดความหวังเข้าหาพระเยซูนะคะ พระองค์จะกอบกู้ชีวิตท่านขึ้นใหม่ เหมือนที่พระองค์ก็กอบกู้ชีวิตเราที่นี่ทุกคนที่เราอยู่ตรงนี้ พระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตเราอย่างไรนะคะ จากคน ที่ทำสิ่งชั่วร้ายมามากมาย แต่วันนี้เรากลับใจมาเชื่อในพระเจ้า พระเจ้าเปลี่ยนเราจากภายใน นะคะ พระองค์ก็จะทำเช่นนั้นกับพี่น้องทุกคนที่นี่เหมือนกัน การอวยพรจะอยู่กับท่านตั้งแต่ที่ท่านเปิดหัวใจต้อนรับพระองค์เข้ามา ชีวิตของท่านจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลง ชีวิตของท่านพระองค์จะอวยพรให้ครบบริบูรณ์ เมื่อท่านกลับใจหันหัวใจมาสู่พระเจ้าผู้เที่ยงแท้นะคะ พระองค์เป็นทางนั้น เป็นความจริง เป็นชีวิต ไม่มีใครเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้ นอกจากมาทางพระเยซูคริสต์ พระองค์ไม่ใช่ทางเลือกของเรา แต่พระองค์เป็นทางรอด พระองค์ไม่มีไม่มีช้อยส์ที่เราจะเข้าสวรรค์ นะคะเพราะพระองค์ไม่ใช่ศาสดาที่หาทางดับทุกข์พระองค์ไม่ใช่คนที่เคยทำบาปและต้องบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะได้กลับสวรรค์นิพพานแต่พระองค์เป็นเจ้าของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์สร้างสวรรค์นะคะเมื่อพระองค์ตรัสสิ่งใดสิ่งนั้นก็เกิดนะคะพระองค์สร้างทะเลมีเสียงคลื่นไพเราะให้พี่น้องได้ฟังสร้างพระอาทิตย์ขึ้นลงตรงเวลานะคะ สร้างสิ่งแวดล้อมสวยงามให้เราและพระองค์ก็สร้างมนุษย์คู่แรกเราถูกสร้างตามพระฉายของพระองค์ นะคะพระองค์สร้างเราอย่างมีวัตถุประสงค์ถ้าพี่น้องไม่รู้ว่าวันนี้ฉันเกิดมาทำไมฉันเกิดมาเพื่ออะไรบางคนยังต้องทำงานเหนื่อยกลับบ้านนอนทำงานเหนื่อยกลับบ้านนอนวันนี้หากท่านต้อนรับพระเจ้าท่านจะรู้ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีในชีวิตของท่านพระองค์ มีแผนการสำหรับท่านทุกคน นะคะ เราจะกลับแล้วนะคะก็ อยากจะให้พี่น้องเปิดใจนะคะใครที่ได้ยินเสียงหนูนะคะลองพูดตามหนูดู เชื่อด้วยใจสารภาพด้วยปากท่านจะรอดนะคะพูดตามหนูนะคะ พระเยซู ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นมนุษย์คนบาป ลูกเชิญพระองค์ มาเป็นพระเจ้าของลูก มาเป็นพระผู้ไถ่บาป ขอพระองค์จดชื่อลูกไว้ บนแผ่นดินสวรรค์ ให้ลูกเป็นลูกพระเจ้า ลูกไม่ขอไปตกนรกบึงไฟ ลูกขอรับพระคุณ รับความรัก ด้วยความเชื่อ สุดหัวใจ ขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามา ประทับอยู่กับลูก อวยพรชีวิตลูก ลูกขอบคุณพระองค์ ในพระนาม พระเยซู อาเมนอาเมน พี่น้องคะพี่น้องไปอธิษฐานเองได้เลยนะคะวันนี้เราจะกลับแล้วเราขออวยพรทุกท่านนะคะกิจการการค้าของท่านขอให้ เจริญรุ่งเรืองนะคะขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยขอการอวยพรอย่างยัดสรรแน่นพูนล้นนะคะทุกเสียงที่ได้ยินขอเมล็ดพันธุ์แห่งข่าวประเสริฐนั้นจะเติบโตในหัวใจท่านนะคะและให้ท่านอย่าลืมชื่อพระเยซูนะคะพระองค์จะช่วยท่านได้ทุกเรื่องจริงๆขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ